สวัสดีค่ะ พบกันในเล่าข่าวสจลกับดิฉันสุกมลจันจรอีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้เรายังคงมีข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจมาให้ได้รับทราบกันค่ะ ลาดกระบังชุมพร ขยายเวลาเปิดรับสมัคร TCAS รอบ 1.4 ถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้สจลวิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร ขยายเวลาเปิดรับสมัคร TCAS รอบ 1.4 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ใน 10 หลักสูตรปริญญาตรี ได้แก่ หลักสูตรนวัตกรรมอาหารและการจัดการ หลักสูตรวิศวกรรมโยธา หลักสูตรสัตวศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การประมง หลักสูตรวิศวกรรมหุ่นยนต์ หลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้า หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล และหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ new.reg.kmitl.ac.th/admission ค่ะสำนักงานกิจการนักศึกษาเปิดรับสมัครผู้ขอรับทุนการศึกษาประเภทขอสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีตั้งแต่ชั้นปีที่ 2 ขึ้นไป งานทุนการศึกษาสำนักงานกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ เปิดรับสมัครผู้ขอรับทุนอุดหนุนการศึกษาประเภทขอ ปีการศึกษา 2567 โดยรับสมัครถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 สำหรับคุณสมบัติเป็นนักศึกษาในระดับปริญญาตรีตั้งแต่ชั้นปีที่ 2 ขึ้นไป มีเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.00 พ่อแม่หรือผู้ปกครองต้องมีรายได้ไม่เกิน 360,000 บาทต่อปี สามารถเข้าไปดูเอกสารประกอบการรับสมัคร และสมัครผ่านระบบทุนการศึกษาออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ scholarship.kmitl.ac.th ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์เปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมกิจกรรม ความรู้คณิตศาสตร์และการประกอบอาชีพ ภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ สจล เปิดโครงการ Math Adventure at Science KMITL รุ่นที่ 1/2568 เป็นค่ายเพิ่มศักยภาพสร้างมูลค่า portfolio ด้วยกิจกรรมความรู้คณิตศาสตร์ และการประกอบอาชีพ เหมาะสำหรับน้องๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่จะได้ฝึกปฏิบัติจริง ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล คณิตศาสตร์กับการเงิน การประกันภัยและอุตสาหกรรม รวมทั้งเรื่องคณิตศาสตร์กับความปลอดภัยของข้อมูล จัดในวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.ณ คณะวิทยาศาสตร์ สจล. เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 มกราคม 2568 สามารถสมัครได้ที่ QR Code ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Inbox ของ Facebook Math KMITL หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 096-198-4286 คณะแพทยศาสตร์รับสมัครอาสาสมัครเข้าร่วมโครงการวิจัยการออกกำลังกาย คณะแพทยศาสตร์ สจล.
เปิดรับสมัครอาสาสมัครเพื่อเข้าร่วมโครงการวิจัยของนักศึกษาแพทย์ เรื่องผลของการออกกำลังกายทาบะตะต่อระดับโปรตีน NRG4 ในชายที่มีน้ำหนักเกิน เป็นงานวิจัยที่ให้ออกกำลังกายท่ากระโดดตบครั้งละ 20 นาที สัปดาห์ละ 3 ครั้ง เป็นระยะเวลาติดต่อกัน 12 สัปดาห์ และจะมีการเจาะเลือด 2 ครั้ง ก่อนและหลังครบ 12 สัปดาห์ เพื่อตรวจค่าไขมันในเลือดกับค่าโปรตีน NRG4 สำหรับผู้เข้าร่วมจะได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ได้รับการประเมินองค์ประกอบของร่างกาย และทราบผลเลือด ค่าไขมัน ค่าโปรตีน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083-092-3305 ลาดกระบังชุมพร เชิญผู้สนใจเข้าร่วมประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา สจล.วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร จัดการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เพชรลูกทุ่งลาดกระบังชุมพรครั้งที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษา ซึ่งเป็นการประกวดภายใต้งานลาดกระบังชุมพรแฟร์ 2025 ระหว่างวันที่ 5-9 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สจล.วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร สมัครได้ถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 วันที่ 17 มกราคม 2568 ประกาศผลรอบคัดเลือกจากคลิปวิดีโอ ส่วนวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 รอบชิงชนะเลิศแสดงจริงณลาดกระบังชุมพร สามารถดูหลักเกณฑ์และสมัครได้ที่ QR Code หรือสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 0817936965 ค่ะ นี่คือข่าวสารและกิจกรรมที่เรารวบรวมมาให้ได้รับทราบกันค่ะ สัปดาห์นี้ขอบคุณเสื้อจาก KMITL Union แล้วกลับมาพบกับเล่าข่าวสจล.ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ดิฉันสุกมลจันจรลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ